สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเลขกันเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเอาแนวทางของแอดหนูน้ำมาจับมัดกับแนวทางอีกอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะจ้า อ่างวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนเนาะจ้ะล่างเพิ่นเน้นอยู่ที่สามกับหกเนาะจ้ะของหนูน้ำอยู่ที่หนึ่งเจ็ดแปดเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าจับคู่ล่างได้หนึ่งสาม เจ็ดสาม แปดสามเนาะจ้ะแล้วก็หนึ่งหก เจ็ดหกและแปดหกเนาะจ้ะกับเพิ่นหน่วยล่างของเพิ่นได้อยู่ที่สามกับหกเนาะพี่น้องเนาะสิบ สิบล่างของแอดหนูน้ำได้อยู่ที่หนึ่งเจ็ดแปดเนาะจ้ะก็มาจับคู่กันได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทาง เด่นบนแอดเฮงๆเนาะค่ะชอบวิ่งว่าสั่นแอดเด่นบนแอดเฮงๆเนาะค่ะเด่นบนไม่ปักหลักเนาะจ้ะเด่นอยู่ที่เจ็ดกับหนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่น งวดที่แล้วเด่นศูนย์เนาะจ้ะ เด่นศูนย์เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เด่นสองตัวพี่น้องเจ็ดกับหนึ่งตัวไหนจะมาเด่นบนไม่ปักหลักแอดเฮงๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ตาหวังว่าสั้นดังเม็ดซ่าไอตาหวังเราบอกว่าว่าสี่พี่น้องจุดเด่นหนึ่งหก หนึ่งแปด เก้าหก เก้าแปดว่าสั้นฟันเม็ดเดียวหนึ่งหกว่าสั้นล่างอย่างเดียวเนาะค่ะจากแนวทางของตาหวังเนาะพี่น้องเนาะอามากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมหาเฮง แอดมหาเฮงเราบอกว่าแนวนี้แหละเด่นอยู่ที่สองตัวเก้าหนึ่ง สองแปด แปดสี่และเจ็ดสาม สามตัวเจ็ดสี่สี่ ห้าเก้าหก หกสองสาม ศูนย์หกสองอ่ะจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอาแอดลาเดนมาจับมัดกับบ้านนี้มีลักว่าสั้นได้คู่โต๊ดบนเนาะจ้ะได้คู่โต๊ดบนเนาะพี่น้องอยู่ที่ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดเอาแอดลาเดนจับมัดบ้านนี้มีลักประสันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวว่าสั้นจ้าเด่นตัวเดียวแบบเสียวๆว่าสั้นพี่น้องซื้อเพิ่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วให้ศูนย์เนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์มาเก้าศูนย์เจ็ดมาศูนย์หลักโลหลักหน่วยเนาะพี่น้องงวดนี้ ตัวเดียวแบบเสียวบนเพิ่นให้มาอยู่ที่ห้าว่าสั้นถ้าหาก็ชนกันกับของยายไพ่เลยเนาะพี่น้องเนาะยายไพ่ได้ห้าบนแปดล่างนะจ๊ะแต่เขาเจ้าว่าแปดดับทุกทั้งบนและล่างว่าสั้นเนาะพี่น้อง อ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งปลาเลขว่าสั้นสิบหกเมษาวิ่งบนล่างหกกับเก้าเนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าห้า หกสาม หกแปด สามตัวที่ที่หกศูนย์เจ็ดประสันพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรของปลาเล็กเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปักหลักหน่วยล่างว่าสั้นจากแนวทางของหนุ่มราชเทวีพี่น้องจ้าปักหลักหน่วยล่างงวดที่แล้วมาเก้าเนาะจ้ะ งวดนี้เจ็ดแปดเก้าตัวใดสิมาหลักหน่วยล่างว่าสั้น จนกับเลขยายไพศรีอยู่ยายไพอยู่ที่เลขแปดเนาะจ้ะอันนี้คือปักหลักหน่วยล่างเดินดีแนวทางของหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางฝันเป็นจริงว่าสั้นฝันเป็นจริงสามตัวอยู่ที่ห้าสองเก้า สองห้า ห้าเก้าและสองเก้ามักกะจวดว่าสั้นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอีก สองตัวล่างเพิ่นจ้ะเก้าเจ็ดห้าหกและหกเจ็ดมีทั้งบนและล่างเนาะค่ะฝันเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างแนวทางว่าซั่นแนวทางหน่วยล่างของแอดวันชัยเนาะค่ะหลักหน่วยล่างอยู่ที่สองหกห้าเก้า อ่ะว่าไปตามสูตรมักอาจารย์ท่านใดกระจ้างแคปหน้าจอเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพ่ก็ต้องเชื่อใจเชื่อว่าทุกทุกทุกท่านเนาะค่ะต้องมี อาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งละอยู่ในใจเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งล่างของแอดปลายฝันเนาะจ้ะอ่าเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดกับแปด ถ้าเจ็ดมาศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ถ้าแปดมาอยู่ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปดและสอง แปดอันนี้คือแนวทางของแอดปลายฝันเนาะจ้ะ เบิ่งแนวทางล่างแล้วมาเบิ่งแนวทางเทิงเพิ่นเทิงเพิ่นบอกว่าหากับแปดเนาะจ้ะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้าและหนึ่งห้า ถ้าแปดมากก็จะเป็นสอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปดและเก้า แปดแนวทางของแอดปลายฝันเนาะพี่น้องอ่ะมากระจวดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพลินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สิบหน่วยสิบหน่วยบนหนุ่มนาว่างวดที่แล้วหลักสิบเข้าศูนย์หลักหน่วยเข้าเจ็ดออกเก้าศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะ งวดนี้หลักสิบหน่วยหนุ่มนาว่าหลักสิบอยู่ที่ สามแปดศูนย์หลักหน่วยอยู่ที่หนึ่งสามห้าชนกันอยู่ที่สิบกับหน่วยชนกันอยู่ที่สามเนาะพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องคะจากแนวทางของอ่าหนุ่มนาว่าเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางสิบหน่วยบนหนุ่มนาว่าจวดจ้าดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะพี่น้องลองเอาไปจับเบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของพี่ใหญ่เนาะค่ะ พี่ใหญ่งวดนี้พี่ใหญ่บอกว่าเด่นแปดเนาะจ้ะ พี่ใหญ่บอกเด่นแปด แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ห้าสี่ สามตัวอยู่ที่เจ็ด เจ็ดสี่แปด เออ เจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดห้า สี่เจ็ดห้า แปดห้าสี่ จากแนวทางของพี่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแนวทางของพี่ใหญ่กะแคปหน้าจอจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาน้ำเพลินได้เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้ามักตัวใดกะจวดจาดน้ำเพลินตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนว่าสั้นใช่อ่าสุดใส่งานสามตัวตรงว่าสั้นงวดที่แล้วเข้าเก้าศูนย์เจ็ดแต่ว่าขอย้ำยายไพ่บ่ได้ลงให้เบิงเนาะจ้ามาเบิงงวดนี้ค่ะลงให้เบิงว่าสิเดินดีบ่เนาะจ้าเอางวดนี้เป็นงวดแรกเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอ่อเพิ่นบอกว่า เก้าหกหนึ่งพี่น้องจ้าเก้าหกหนึ่งเนาะค่ะเก้าหกหนึ่งมาตเอ่อแล้วก็หกหนึ่งว่าสั่นสามตัวบนตรงๆและสองตัวบนตรงๆแนวทางของแอดเปิลเนาะจ้าคันมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะคันมักแนวทางเพิ่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนตรงแนวทางของผู้ใหญ่แอดบิวเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นเข่าได้พี่น้องมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นเข่าตัวใดเนาะจ้ะอ่างวดที่แล้วเพิ่นเข่าตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเก้าศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะเก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นให้มาพี่น้องแคปหน้าจอเพิ่นฟันบน สองว่าสั่นพี่น้อง ฟันบนสองติดสองมีอยู่แค่หกเก้าสองกับ เอ่อเก้าหกสอง เก้าเจ็ดสองสามหกสองเท่านั้นถ้าเพิ่นฟันบนอยู่ที่สองเนาะจ้ะ อาพิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นฟันบนอยู่ที่สองสามหกสองหกอาเก้าหกสองเลขเก้าเจ็ดสองเท่านั้นพี่น้องค่ะถ้าเพิ่นฟันบนอยู่ที่สองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางเพิ่นกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จากแนวทางของแอดบิวเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไอ้ไข่ให้โชคว่าสั้นเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางไอ้ไข่ให้โชคเนี่ยเนาะจ้าสามตัวบนอยู่ที่เจ็ดสองเก้า สองตัวอยู่ที่สองเก้า สองเจ็ดและเจ็ดเก้าข้างล่างอยู่ที่หนึ่งแปด หกแปดและหกเก้ากันมากับจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดกับจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินตัวนั้นเลยเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้มารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะ ว่าจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือยายไพอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ และยายไพก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า